สวัสดีครับผมมื้อนี้
พร้อมลุยพร้อมลุยค่ะ
ทีมงานเก็บเห็ดครับผมนี่
สุดยอด
โอ้นี่ครับผม เข้าไม้กลางโคกกลางป่าเด้นี่ จักสิได้บ่ได้บ่มื้อนี้มันเป็น แห้งๆแล้วครับผม
ตามมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
เออ ลมทวนซะเนาะ เอาติดตามผลงานเบิ้งครับผม
อ๋อ
จักสิได้บ่ได้ครับนี่ครับ ทีมงานครับ
สวัสดีครับ
โอ้หลุดมือ ทีมงานครับ
มีการเพิ่มอยู่ข้างหลัง
โอ้นี่เน่าแล้ว
อันนี้นะแล้ว
ไปครับฟังนั่น พี่น้อง ไก่ปลา โอ้นั่นเห็นบ่ครับ อย่าปากอย่าปากไก่ปลาแท้เด้นะครับนั่นหูขาวๆนั่นครับไก่ปลาไก่ปลาไก่ปลา ไก่ปลาครับไก่ปลาไก่ปลา โอ้ โอ้ ไม่ยังไงไม่ยังนะครับผม
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้
โอ้ยเนาะ
ปาดพุ่นอีกดอกนึงอ่ะพุ่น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 ปาดปาดปาด
อ่ะ ป้าสอนนี่กันนี่ เอาเอาเอามามามาเอาเดินต่อเดินทางต่อ
ไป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 อู้หลายคักหลายคัก พุ่นพุ่นพุ่นดอกนึงพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้พี่พี่พี่โอ้หลาย
อุ้ย โอ้มันหลายคักหลายเนี่ยเสียเห็ดแต่ปาด
เพี้ยเพี้ย
อือ
นี่ที่มาไทยเนี่ยงามงามเนี่ย
ปาดเบิ่งดูพุ่นอ่ะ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 
เนี่ยนี่ เจ็ด
โอ้ นั่นนั่นนั่นดอกนึงเก็บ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  โอ้
โอ้ยเต็มเลย
หลายคักหลายคักหลายคักพุ่นอีกอ่ะพุ่นพุ่น พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ ปาดพุ่นอ่ะ
ไม่ต้องเก็บดอกจะนะ
ปาด พุ่นอ่ะแม่นบัดเลยบาดเนี่ยตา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 ยมันหลายแท้ ปาดระเบิงดูพี่น้องพุ่นอ่ะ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 
เก็บแน่นอน
ปาดพุ่นอ่ะ ปาด มันออกหลายแท้เห็ดจังไหนมาคักมาเนี่ยเทียพี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดละโงก
เป็นละโงกแดง
ปา
โอ้
ด
ย
อย่างงามอ่ะ โอ้โห แก้ว ยาพิษครับนี่ครับผม อันนี้คือ
ตากแห้งเด้อ
เห็ด เห็ดละงักครับนี่ ตาก
ตากแห้งแล้วบด
ตากแห้งบดใส่กับฉีควายดอนครับ <laughs> ยาพิษยาพิษ
ผมยาสลบไปแล้ว
อันนี้ต้นต้นสะบ้าด้วยนี่ครับผมนี่เป็นเคี้ยใหญ่ๆนี่ครับเคี้ยเทาๆเนี่ย ต้นสะบ้าที่ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอาไปเล่น ไปเล่นประเพณีเนาะ เล่นสงกรานต์เล่นยิง เนี่ยต้นสะบ้านะครับต้นสะบ้า เงาไปเป็นพวงเป็นพวงพุ่นนะ
มันลนหมดแล้วนี่เนี่ย
ปาดพุ่นนะ
เม็ดมันลนหมด
พี่น้องเห็ดละโงกครับผม นี่โอ้ สวยงามสวยงาม
สวยจัง สวยมากอู้ช๊อปเปอร์ตาดีเพื่อนนะเห็นอะไรอ่ะโอ้หลวงพ่อทุบละ
นี่ครับ
ทำไร่ไปแล้ว
ทำลายละ มันกำลังจะบานใช่ไหม
นี่ครับ ครับนี่ครับเห็ดละโงกครับป๊าดสวยๆเลยนี่ อืม
โอ้ย ช๊อปเปอร์ได้เยอะ
ไป ไก่ปลาครับพี่น้องเลี้ยงลูกอยู่หัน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 ไปแล้ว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  เห็นบ่หันเห็นบ่หัน บ่เฮียงบ่ได้ครับบ่เฮียงบ่ได้มันสิบินหนีนั่นนั่นนั่น นั่น ไก่ปลาไก่ปลาครับโอ้พุ่นนะ ปลาไก่ปลาเด้ครับ ไก่หลายหลายพี่น้อง พุ่นนะ ไปใส่แล้วล่ะ หายแล้วหายแล้ว นี่ครับ วัน
อีถือดิ
อือถือครับผมนี่เอาไปต้ม
นี่คือ
กินกับแก้วนอนอ่อนนี่แซ่บแซ่บนี่ครับหอม นี่อือถือ นี่ครับผมอือถือนออ่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวไหม
กินได้วะกินได้วะ
แม่นเห็ดอีหยังเนี่ยครับเก็บเห็ดจังมันเนี่ย
บอกแม่พี่น้อง มันกินได้บ่เห็ดเนี่ยบอกแม่บอกให้แม่ <laughs> แล้วเก็บได้หลายก็มู
โอ้ดอกนี้ก็โมเด้เนี่ย
เอาโอเคบ่
ป
มันก็มีแนวมากิน
ได้
าด
มันอยู่ด้วยนะ
บ่บ่ได้บ่ได้
นี่เห็ดเบียร์ครับผมเห็ดตายเบียร์
จังว่าแท้
ปาดพี่น้อง คุณล่ะ มึงดูล่ะ คุณล่ะ คุณล่ะ คุณน่ะ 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 โอ้คุณน่ะ แก้ว อันนี้ผักกูดด้วยนี่ครับผมนี่ นี่ครับยอดผักกูด นี่ครับยอดผักกูดครับนี่นี่ต้น ต้นเพื่อนครับนี่นี่ จะคล้ายๆเฟิร์นนะครับผักกูดที่คล้ายๆกันกับเฟิร์น นี่ครับ ปลาเพื่อนเบิดแล้วนี่ครับ แต่หยามหกเนี่ย อีลอกครับพี่น้องอีลอกอีงอมครับ นี่โอ้อีลอกอีงอมนี่
กล้ามอวบงาม
อืม
งามเลยนี่ครับ ยกไม่อยากขึ้นเลย เยอะโอ้หลายครับ เยอะ เรื่องอีงอมยักษ์ครับ ปัดแกงเส้นเอาไม่นี่
ต้นน้อย
สุดยอดเลยนะครับ
ต้นน้อย
เอาละ โอ้พี่น้องสมุนไพรทางจีนครับนี่ เห็ด ลิ้นจือ ลิ้นจือป่า มามาครับมื้อนี้สรุปแต้มครับว่าได้อย่างเนี้ยครับผมมื้อนี้ก็ได้อีลอกอีงอมครับเนี่ย นี่แล้วก็ผักน้ำนี่ครับ แล้วก็เห็ดเห็ดนี่โอ้ได้อยู่ดีครับแต่ว่าหักมุนแน่จากหน่อยครับ มันยาง <laughs> เตะไปเตะมา <laughs> มันเลยมุน <laughs> อ้าว นี่ก็ พอได้ปน